นี่คือการแนะนำเกี่ยวกับเชียงใหม่ Long Stay Life Club CLL Club ในประเทศไทยค่ะ เป็นองค์กรสำหรับสมาชิกชาวญี่ปุ่นที่พำนักระยะยาวในเชียงใหม่ โดยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเชียงใหม่แก่สมาชิกค่ะ สำนักงานตั้งอยู่ที่ชั้น1ของฮิไซคอนโด 4 ในเชียงใหม่ค่ะ สำนักงานมีมุมให้คำปรึกษาค่ะ แม้แต่คนที่ไม่ใช่สมาชิกก็สามารถใช้บริการให้คำปรึกษาได้ค่ะ มุมให้คำปรึกษาเปิดให้บริการทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ เมื่อ2 ปีก่อนฉันก็เคยใช้มุมให้คำปรึกษาค่ะ ตอนนั้นฉันสอบถามเกี่ยวกับวิธีเปิดบัญชีธนาคารในเชียงใหม่และการขอวีซ่าค่ะ พวกเขาแนะนำฉันให้รู้จักกับคุณเสกสรรซึ่งดูแลเรื่องเหล่านี้ค่ะ ฉันติดต่อคุณเสกสรรและสามารถเปิดบัญชีธนาคารและขอวีซ่าได้สำเร็จค่ะ การประชุมรายเดือนจัดขึ้นโดยหลักในวันเสาร์ที่ 3 ของแต่ละเดือนเวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกาค่ะ สถานที่จัดคือห้องโถงใหญ่ชั้น 2 ของโรงแรมเชียงใหม่ออคิดค่ะ ทุกครั้งจะมีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยหรือสถาบันที่คล้ายกันมาจัดสัมมนาค่ะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลิเมื่อเกิดมลพิษทางอากาศ PM 2.5 มีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยการแพทย์มาจัดสัมมนาเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับ PM 2.5 ค่ะ นอกจากนี้ยังมีกลุ่มชมรมหลากหลายที่สมาชิกสามารถเข้าร่วมและทำกิจกรรมร่วมกันได้อย่างกระตือรือร้นค่ะ ตัวอย่างเช่นชมรมงานฝีมือกลุ่มศึกษาภาษาไทยชมรมถ่ายภาพชมรมหมักล้อมและโชกิกลุ่มรับประทานอาหารค่ำชมรมคาราโอเกะกลุ่มร้องเพลงการแข่งขันกอล์ฟรายเดือนและชมรมแช่น้ำพุร้อนเป็นต้นค่ะ จดหมายข่าวจะถูกจัดพิมพ์ทุกเดือนค่ะ สามารถดูจดหมายข่าวได้บนเว็บไซต์ของเชียงใหม่ Long Stay Life Club CLL Club ค่ะ เชียงใหม่ Long Stay Life Club CLL Club เป็นองค์กรสมาชิกที่มีเป้าหมายเพื่อสร้างมิตรภาพระหว่างชาวญี่ปุ่นที่พำนักอยู่ในเชียงใหม่และพื้นที่ใกล้เคียงรวมถึงครอบครัวของพวกเขาค่ะนอกจากนี้ยังให้ข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับเชียงใหม่และส่งเสริมการมีปฏิสัมพันธ์กับชุมชนท้องถิ่นค่ะ ก่อตั้งขึ้นในเดือนธันวาคมปี 2002 และณเดือนมีนาคมปี 2022 มีสมาชิกบุคคลจำนวน 95 คนและสมาชิกองค์กรจำนวน 11 แห่งค่ะ คุณคิดว่าอย่างไรคะ CLL Club เป็นองค์กรสมาชิกสำหรับชาวญี่ปุ่นที่พำนักอยู่ในเชียงใหม่ค่ะ ให้ข้อมูลที่มีประโยชน์แก่สมาชิกค่ะ